ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่าสบาย ต้องสบายนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ ให้ใจใสๆให้ใจเกลี้ยง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณไปอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องนะ ทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยงให้ใจใสๆ แล้วก็ นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาในทุกๆบุญ บุญที่ เราทำแล้วเรานึกว่าอะไรก็ปลื้มทุกครั้ง แม้ว่าบางทีปริมาณทรัพย์ ที่เราทำนั้น จะมีปริมาณน้อยก็ตาม หรือบุญที่อาจจะไม่ได้ทำด้วยทรัพย์ ใช้แรงกายแรงใจหรืออะไรกันแล้วแต่ ที่เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสงเคราะห์โลก หรือทำในพระพุทธศาสนา ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเนี่ยเป็นต้น บุญอะไรที่นึกแล้วง่าย นึกแล้วปลื้ม ให้นึกถึงบุญนี้ก่อน ใจของเราก็จะได้ใสๆ กิ้งเกลี้ยง มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ จะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ แล้วก็จะทำให้สภาวะกายและใจเนี่ยได้สมดุลกัน ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป มันจะพอดีพอดี จนกระทั่ง กระแส ทานแห่งบุญเนี่ย รวมตัวกันเป็นดวงบุญใสๆกลมครอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำใสๆหรือกระจกใสๆ หรือเหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆ จนกระทั่งใสเหมือนกับเพชรที่ใสๆ และก็มีความสว่าง ประดุจพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ จะเป็นดวงใสๆ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ จะปรากฏเกิดขึ้นที่กลางกาย ให้เราประคองไว้ ประคองดวงใสๆ โดยใจที่เบิกบานแจ่มชื่น ผ่อนคลาย แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆนะจ๊ะ ให้ประคองใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ส่วนผู้ที่ทำมาอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย เราคุ้นเคยกับการวางใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7พอเราปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจมันก็จะ รวมกลับเข้าไปสู่ภายใน นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจก็จะค่อยๆละเอียด นิ่งๆนุ่มๆเบาๆผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้ อย่างง่ายๆจะเคลื่อนเข้าไปข้างใน กายก็เบาเพิ่มขึ้น ใจก็เบา กายเบาใจเบา พอถึงตรงนี้สำคัญนะจะต้องนิ่งๆนุ่มๆแล้วก็ผ่อนคลายทำเฉยๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆก็จะยิ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เข้าไปสู่ภายในเองเลยนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่ทำได้คล่องได้ชำนาญกว่านี้เนี่ย แค่เราพอผ่อนคลาย ปล่อยวางผ่อนคลาย ใจก็ วุดเข้าไปข้างในเลย จะเข้าไปตั้งมั่นอยู่ในจุดที่ง่ายสำหรับเรา ที่คุ้นกับดวงใสก็จะเห็นดวงธรรมภายใน ที่คุ้นกับองค์พระก็จะเห็นองค์พระ ได้อย่างง่ายๆองค์พระก็จะ ค่อยๆใส เพิ่มขึ้น ใสเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุ้นดวงก็จะเห็นดวงง่าย คุ้นกายก็จะเห็นกายง่าย คุ้นกับองค์พระ เราก็จะเห็นองค์พระได้อย่างง่ายๆ ใจก็ยิ่งเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ นิ่งๆนุ่มๆจนกระทั่งนิ่งความนิ่งน่ะมันแน่นขึ้น แต่แน่นอย่างนุ่มนวล พอใจเรานุ่มๆนุ่มนวล ก็ยิ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางสายกลางภายใน ซึ่งเป็นแนว ดิ่งลงไปนะ แต่ก็ขยายออกไปรอบตัว ในทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นดวง ใสๆกับขยายไปทุกทิศทุกทาง ก็จะเป็นองค์พระใสๆท่านก็ขยายไปทั้งองค์อย่างนั้นนะ ขยายไปอย่างง่ายๆแล้วองค์พระก็จะเพิ่มความใส ใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระทั่งใส ในใส ใสกว่าความใสใดๆในโลก ใจก็จะฟ่องเบาเกลี้ยงเกลี้ยง ความสุขจากใจหยุดนิ่งก็ยิ่งเพิ่มพูนทับทวี มากขึ้นไปเรื่อยๆพอใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งเข้าไปอย่าง ไม่หยุดยั้งเลย ก็จะวืดเข้าไปสู่ข้างใน อย่างละมุนแต่เร็วแรงนะจ๊ะ มันจะวืดเข้าไป ไอ้ลูกทุกคนฝึกใจให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆค่อยๆประคองใจกันไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ